สวัสดีค่ะฐานิตแม่บ้านพอเพียงนะคะ คลิปนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูบอนกระแสกันเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าบอนหงษ์เหิรนะคะ ดูสวยมากเลย นี่เป็นใบใบเริ่มจะแก่ของเขานะคะเขาก็จะมีสีชมพูนะคะ ตรงกลางตรงนี้เนาะแทรกนิดๆค่ะ ใบใหญ่มาก นี่ค่ะ ใบที่แก่เต็มที่แล้วนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือค่ะ และก็นี่เป็น เป็นหน่อของเขานะคะ ต้นอ่อน แยกมานะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แยกให้เขา อันนี้เป็นแบบแบบนำไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีหัวแล้วก็กำลังแตกกอเต็มเลย แยกไว้สองกอนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้ สวยนะคะ หงษ์เหิร จะมีจุดแดงๆแบบนี้ ลักษณะของหงษ์เหิรนะคะ ใบก็ขอบใบแบบนี้นะคะ จะเป็นสีเขียว ปลายด้านปลายก็จะแหลมๆนะคะ แล้วก็หูจะสูงแบบนี้ ส่วนสะดือตรงนี้นะคะ ก็จะแดงๆ เห็นไหมคะ แดงๆ แล้วก็จะมีสีแดงๆนะคะ กระจายแบบเนี้ย เหมือนเราเอา พู่กันมาป้ายสีเลยค่ะ อันนี้เป็นต้นแม่ของเขานะคะ นี่กำลังแตกกอกำลังแตกหน่อหรือเล็กๆเต็มเลย อันนี้เป็นใบม้วนนะคะ ก็ราคาก็อยู่ระดับปานกลางนะคะ ไม่แพงมากเนาะ สวย ก็จะมีบอนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรียกคล้ายๆกัน อันนั้นเขาเรียกว่าหงสุวรรณเนาะ แต่ว่าหงสุวรรณนะคะ ใบเขาจะไม่ไม่หยักแบบนี้ แล้วก็จะกลมๆกว่านี้นะคะ ขอบใบจะไม่เขียว จะจะแตกต่างกันนะคะ คือถ้าคนดูเป็นก็ดูออกเลยว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร ท่านี้ก็เป็นมือใหม่หัดเลี้ยงบอนนะคะ แต่ว่าจะนำมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักว่าบอนชนิดนี้เขาเรียกว่าหงษ์เหิรนะคะ ก็ได้มาจากชาวบ้านแถวนี้นะคะเขานำมาขายให้เนาะ แล้วก็นำมาตั้งต้นแม่แล้วก็ขยายพันธุ์ขายได้ ช่วงนี้ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็ฝนตกนะคะ บอนก็จะแตกกอได้เร็วมาก ถ้าใครที่เป็นคนที่รักบอนนะคะ บอนสายพันธุ์นี้ก็ไม่ควรพลาดเนาะ ลองหามาสะสมกันค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่ค่ะ น้องน่ารักมาก อันนี้ต้นลูกนะคะ ใบมีตำหนินิดหน่อยนะคะ แต่ต้นนี้สวยมาก สามารถนำไปตั้งต้นแม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แยกไปให้เขานะคะ แล้วก็มีหัวด้วย มีหัวใหญ่เหมือนกัน แล้วก็กำลังแบบเขาเรียกอะไร มีเขี้ยว มีเขี้ยวนี่ก็คือกำลังจะแตกกอค่ะ แตกหน่อขึ้นมา ใบเล็กๆนี่ก็น่ารักนะ ก็นำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็มาทำความรู้จักกับบอนชนิดนี้ที่เรียกว่าหงษ์เหิรกันเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฐานิตแม่บ้านพอเพียงด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ